การบุญการกุศลใดๆต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ตามครรลองคลองเดิม จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เราจะต้องรู้ความเป็นไปเป็นมา รู้ความหมาย รู้ให้ถูกให้ต้อง รู้ให้จริง และทำให้ถูกต้อง จึงจะเป็นผลบุญกุศล และมีอานิสงส์ ถ้าผิดเพี้ยนเพียงนิดเดียว ก็จะไร้ค่าไร้ความหมาย หาอานิสงส์ผลบุญไม่มี อย่างเช่น การทำบุญมหากุศล มหากฐินของนางวิสาขา เราจะต้องรู้ที่ไปที่มา รู้ความหมาย ทำให้ถูกให้ต้อง ตามนางวิสาขาผู้เป็นต้นแบบ นางวิสาขาเป็นผู้ตั้งต้นบุญมหากฐินครั้งแรกในพระพุทธศาสนา เพื่อเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนจีวรให้แก่พระพุทธเจ้า เราต้องรู้ให้ถูกให้ต้องก่อน ว่านางวิสาขา นางใช้ผ้าสีอะไร ถวายแก่พระพุทธเจ้าในครั้งนั้น ความเป็นมาของมหากฐินครั้งแรกในพระพุทธศาสนา นางวิสาขาทำบุญกฐินเพื่อเปลี่ยนผ้าแก่พระพุทธองค์ นางวิสาขาใช้ผ้าสีเหลืองทองสิงคลี ถวายแก่พระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้ารับผ้าจากนางวิสาขา พระพุทธเจ้าก็บอกเลยว่า เป็นการทำบุญมหากุศลโปรดสัตว์อันยิ่งใหญ่ เมื่อพระพุทธเจ้ารับผ้าจากนาง สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในกองสังขารของนาง ที่อยู่ในกองสังขารของบรรพบุรุษของนาง หรือสรรพสัตว์ที่เรากินบริโภคเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอย ปู ปลา เป็นสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย ที่อยู่ในกองสังขารของเรา ล้วนแล้วแต่เป็นกองสัตว์ทั้งสิ้น สัตว์เหล่านี้เขาจะเลี้ยงสัตว์กันเอง สัตว์ใหญ่กินสัตว์น้อย เมื่อเรามีปัญญาเกิดขึ้น จึงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่สรรพสัตว์เหล่านี้ เพื่อตอบแทนบุญคุณ ในการทำบุญกุศลครั้งนี้ เมื่อนางอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายในตัวนาง หรือบรรพบุรุษของนาง เมื่อสัตว์ต่างๆ ต่างได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ต่างพากันดีใจ จึงตีฆ้องร้องเป่า ในงานบุญมหากฐิน จึงมีการฉลองสมโภช แห่แหนร้องเพลง แห่กันเป็นขบวน และมีธงทิวรูปสัตว์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องในงานกฐิน นี่คือความหมายของสรรพสัตว์ที่เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศล แต่ขณะทุกวันนี้ ไม่รู้พากันเอาผ้าสีอะไรไปถวายแก่สงฆ์ผู้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า และถวายแก่สงฆ์ที่อยู่ในลัทธิอะไรก็ยังไม่รู้เลย พระอริยเจ้าในบ้านเมืองเราก็ควรน่าจะรู้ ท่านเป็นพระอริยเจ้าผู้มีญาณหยั่งรู้ น่าจะแสดงให้ญาติโยมได้รู้ได้เข้าใจ แต่ถ้าทำผิดไม่ใช่สีผ้าที่ถูกต้อง ไม่ใช่ลัทธิที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า บุญกุศลนั้นก็จะโมฆะทันที จะหาผลบุญกุศลอะไรให้เขาได้ แล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เขารอรับอยู่ เขาจะได้รับบุญรับกุศลได้อย่างไร เมื่อสีผ้าก็ไม่ถูก ลัทธิก็ไม่ใช่ อานิสงส์ผลบุญจะเกิดขึ้นได้อย่างไร อุปมา พระพุทธเจ้าห่มผ้าสีขาว แต่เอาผ้าสีดำใส่ในกองกฐิน แล้วจะเป็นบุญกฐินเป็นบุญกุศลได้อย่างไร มีแต่จะทำให้บุญกุศลนั้นด่างพร้อย ไร้ค่าไร้อานิสงส์เสียหายแก่นางวิสาขา ผู้เป็นต้นแบบมหากฐิน อยากรู้ถ้าเอาสีผ้าที่พระองค์ไม่ได้ใช้ เมื่อพระองค์ไม่รับ อานิสงส์นั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร พระอริยเจ้าบ้านเราผู้มีญาณนั้นญาณนี้ทั้งหลาย ลองใช้ญาณหยั่งถามพระอานนท์ดูซิว่า พระอานนท์ซักผ้าให้พระพุทธเจ้า ผ้านั้นสีอะไร พระอานนท์ล้างบาตรให้พระพุทธเจ้าทุกวัน บาตรนั้นเป็นบาตรอะไร นางวิสาขาและพระอานนท์เป็นแค่โสดาบันเอง ท่านเป็นถึงพระอริยเจ้า ญาณของท่านย่อมสูงกว่าญาณของพระโสดาบันอยู่แล้ว ก็น่าจะหยั่งเห็นนางวิสาขา และพระอานนท์ได้ ถามนางวิสาขาดูสิว่า ผ้านั้นสีอะไร บาตรนั้นเป็นบาตรอะไร แต่ถ้าท่านไม่เห็นญาณของนางวิสาขา ก็แสดงว่าท่านไม่มีญาณอะไรเลย หลอกลวงว่ามีญาณนั้นญาณนี้ แค่นางวิสาขา ท่านก็ไม่รู้ ท่านจะไปรู้นิพพานได้อย่างไร ขนาดพระมหากษัตริย์รัชกาลองค์ปัจจุบัน พระองค์ยังใช้สีผ้าพระราชทานที่ถูกต้อง ถวายเป็นพระมหากฐินตามวัดอารามต่างๆ ก็แสดงว่าพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 องค์ปัจจุบัน ท่านก็มีญาณหยั่งรู้ที่เป็นจริงอย่างแน่นอน แต่พระอริยเจ้าบ้านเราก็มีแต่พากันแหกกฎไปทั่ว ไม่มีต้น ไม่มีแบบ ไม่มีเหตุ แสดงว่าทุกคนยังไม่เห็นต้นแบบของกฐินจริง ผ้าเหลืองทองสิงคลีและบาตรเหล็ก นั่นคือมหากฐินของนางวิสาขา ผู้เป็นต้นแบบในพระพุทธศาสนา นางทำให้เป็นต้นแบบแก่ชาวโลก เมื่อตกเป็นบุญประเพณี ก็ทำให้มันถูกมันต้องหน่อย เทวดานางวิสาขาฝากถามมา พระอริยเจ้าบ้านเราอวดแต่ว่ามีญาณนั้นญาณนี้ แต่ไม่รู้เรื่องกฐิน ไม่รู้เรื่องญาณเลย ผ้าสีอื่น บาตรอื่น ลัทธิอื่น จะไม่มีอานิสงส์ในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น มหากฐินที่ถูกต้อง และมีผลอานิสงส์เกิดขึ้นในผ้าเหลืองทองสิงคลี บาตรเหล็ก และลัทธิมหานิกายเท่านั้น ก็สาธุกับผู้เกิดปัญญา ทางสวรรค์ท่านแสดงมาให้ฟังอย่างนี้เอง สาธุ